ต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมาองค์กรภาคประชาสังคม นักสิ่งแวดล้อม และภาคธุรกิจ ที่ลงทุนปรับตัวตามกฎหมาย EUDR ร่วมกันลงนามในจดหมายเปิดผนึกถึงผู้นำสหภาพยุโรป สารจากจดหมายมีเพียงถ้อยคำสั้นๆ แต่ชัดเจนว่าอย่าเลื่อนอีก หลังคณะกรรมาธิการยุโรปส่งสัญญาณว่าอาจเลื่อนการบังคับใช้กฎหมาย EUDR ออกไปเป็นครั้งที่ 2 โดยอ้างว่าระบบข้อมูลยังไม่พร้อม แต่หลายฝ่ายกลับเห็นว่านี่คือข้ออ้างที่บั่นทอนความน่าเชื่อถือของยุโรปเอง ประเทศไทยเป็นผู้ผลิตน้ำมันปาล์มรายใหญ่อันดับ 3 ของโลก กฎหมายฉบับนี้ไม่ใช่เรื่องไกลตัว เพราะกำหนดให้สินค้าทุกล็อตต้องพิสูจน์ได้ว่าไม่ได้มาจากพื้นที่บุกรุกป่า และตรวจสอบย้อนกลับได้ถึงแปลงปลูก การผลิตน้ำมันปาล์มของไทย 3.7 ล้านตันต่อปี คิดเป็น 4.65% ของการผลิตโลก มูลค่าส่งออก 1,057 ล้านดอลลาร์ ตลาดหลักคืออินเดีย มาเลเซีย และเมียนมา หนึ่งในบริษัทที่เริ่มปรับระบบการผลิตรับมือกฎ EUDR คือบริษัท Global Green Chemical จำกัดมหาชน หรือ GGC ซึ่งเลือกปรับโครงสร้างธุรกิจตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำ เพื่อสร้างห่วงโซ่การผลิตคาร์บอนต่ำอย่างเป็นรูปธรรม GGC เริ่มสร้างระบบตรวจสอบย้อนกลับ เพื่อให้วัตถุดิบทุกตันสามารถระบุต้นทางได้ชัดเจน และต้องยืนยันได้ว่าไม่ได้มาจากพื้นที่บุกรุกป่า ระบบนี้กลายเป็นฐานข้อมูลกลางที่เชื่อมเกษตรกร โรงสกัด และโรงงานเข้าด้วยกัน
เป้าหมายเรื่องความยั่งยืนของเราเนี่ย เรามองว่า ไอ้เรื่องของ sustainability หรือความยั่งยืนเนี่ยเราต้องทำทั้งตลอดทั้งห่วงโซ่อุปทานนะครับตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำมาถึงเราซึ่งเป็นปลายน้ำเพราะฉะนั้น เราก็เลย ร่วมมือกับ โรงสกัด6โรงนะฮะ แล้วก็ไปช่วยกระตุ้นเกษตรกร อีก1,000 กว่ารายที่ผมเล่าให้ฟังอันนี้นะครับเพื่อ ทำโครงการอันนี้ก็เป็นมูลเหตุจูงใจที่ทำไมเราต้องไปทำ เพราะว่าเราเชื่อว่าถ้า ต้นน้ำเนี่ยทำพวก low carbon มาให้เราได้ เราก็จะผลิตไอ้สินค้าที่เป็น low carbon ได้ที่ปลายทางเหมือนกับที่ผมบอกว่านิยามเราต้องเป็นการต้องการเป็นบริษัทที่ทำ green product เพราะฉะนั้น green product มันไม่ใช่ว่า เรามาเริ่มตรงปลายทางอย่างเดียวแล้วมันได้ผลเราต้องเริ่มจากจุดเริ่มต้น จุดที่2แล้วก็มาถึงเราได้เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเราทำแล้วเราก็เชื่อว่าถ้าเกษตรกรเขาอยู่ได้เนี่ยธุรกิจของ GGC ก็อยู่ได้
น้ำมันปาล์มที่ผ่านการตรวจสอบถูกเปลี่ยนเป็นผลิตภัณฑ์เคมีชีวภาพ 3 กลุ่มหลัก ไบโอดีเซล แฟตตี้แอลกอฮอล์ และกลีเซอรีน ซึ่งถูกใช้ในชีวิตประจำวัน ตั้งแต่น้ำมันเชื้อเพลิงถึงเครื่องสำอาง
พอคนได้ยินว่าเคมีเลยกลัวไปก่อน แต่จริงๆแล้วเราเองเนี่ยเป็นบริษัทที่ผลิต เคมีเพื่อสิ่งแวดล้อม ขยายความว่าเคมีเพื่อสิ่งแวดล้อมคืออะไรก็คือ เราเอาผลิตภัณฑ์การเกษตรนะครับมาเป็นวัตถุดิบแล้วก็ ทำให้เกิดมูลค่าเพิ่ม นะครับเป็นเคมีที่ใช้ของเราเองเนี่ยมีอยู่3กลุ่ม ผลิตภัณฑ์ด้วยกันอันแรกเนี่ยครับก็คือตัวไบโอดีเซล ซึ่งจะคุ้นเคยกับส่วนผสมในน้ำมันดีเซลอยู่ตามปั๊มต่างๆนะครับตัวที่2เราเรียกว่า ตัว fatty alcohol นะครับจะเอาไปใช้เพื่อเป็นวัตถุดิบใน พวก Home and Personal Care หรือสิ่งที่ใช้ ในชีวิตประจำวันสบู่แชมพู หรือ พวกเครื่องสำอางต่างๆพวกนี้ก็เป็นตัวที่2ตัวที่3เป็นกลีเซอรีนนะครับกลีเซอรีนเนี่ย ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ไปใช้กับยากับเครื่องสำอางเพราะฉะนั้น ทั้งหมดเนี่ยทำมาจาก การเกษตรผลิตภัณฑ์การเกษตรอันนี้คือสิ่งที่เราทำอยู่
เป้าหมายของ GGC คือลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกไม่น้อยกว่า 20% ภายในปี 2030 และก้าวสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนภายในปี 2050 บริษัทขับเคลื่อนผ่าน 3 แนวทางคือ ปรับระบบการผลิตภายในให้ใช้พลังงานสะอาด ปรับพอร์ตสินค้าให้เหลือเฉพาะ Green Product ชดเชยคาร์บอนภายในห่วงโซ่อุปทาน
เราทำตรงนี้เราไม่ได้ ทำเหมือนคนอื่น นะครับเพราะว่าเราจะพยายามไปดูใน value chain ของเรา value chain ของเราก็คือเรามีต้นน้ำที่เป็นเกษตรกรที่ปลูกปาล์ม เพราะฉะนั้นเราก็เลยไปส่งเสริมเรื่องของ การปลูกปาล์มคาร์บอนต่ำด้วยการลดการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกและเก็บคาร์บอนเครดิต ซึ่งเราคาดหวังว่าคาร์บอนเครดิตที่เกษตรกรเก็บได้เนี่ยเราจะนำมาใช้เพื่อวิธีการที่3ของเราก็คือการชดเชยการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจก
จุดเริ่มต้นของการทำงานร่วมกับเกษตรกรคือโครงการที่รวมเกษตรกรกว่า 1,000 ราย เป็น 6 วิสาหกิจชุมชน ผลผลิตต่อไร่เพิ่มจาก 3 ตันต่อไร่เป็น 3.8 ตัน
ต้นทุนการผลิตของเขาเนี่ยจาก3บาทกว่าลงมาเหลือ2บาทเศษๆนะครับอันนี้คือสิ่งที่ ทำให้เกษตรกรเนี่ย มีรายได้เพิ่มขึ้นจากตัว ปริมาณ การผลิตกับเรื่องราคาต้นทุนอันนี้คือผลสำเร็จที่ได้และเขาก็ยังได้รับการรับรองมาตรฐาน RSPO นะครับซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มเกษตรกรที่ตอนนี้เป็นตัวอย่างของโลกนะครับ RSPO เคลมว่า เป็นกลุ่มเกษตรกรที่ทำได้สำเร็จนะครับ แล้วก็ทำได้จริง นะครับ เป็นตัวอย่างของโลกนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นผลสำเร็จของโครงการที่ 1
ความสำเร็จนี้ต่อยอดสู่โครงการที่มุ่งสู่การปลูกปาล์มแบบคาร์บอนต่ำ สอนวิธีลดการปล่อยก๊าซและสร้างคาร์บอนเครดิตในแปลงปลูก 1 ปีแรกมีเกษตรกรเข้าร่วมกว่า 2,000 ราย ครอบคลุมพื้นที่กว่า 60,000 ไร่
ในโครงการที่ 2 ที่เราทำตอนนี้เราเรียกว่า EdProp Clima นะครับ ต่อคำว่า Clima มาก็คือ Climate Mitigation and Adaptation นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็คือเอา กลุ่มเกษตรกรมาให้ความรู้ว่าเขาจะทำปาล์ม คาร์บอนต่ำได้อย่างไรนะครับ แล้วก็เขาจะ สร้างคาร์บอนเครดิตได้อย่างไร ก็มาให้ความรู้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ให้เขาเก็บรวบรวมข้อมูล แล้วเราก็ส่งเสริมให้เขา ใช้วิธีการที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม อันนี้คือโครงการที่ 2 ที่เราเริ่มมา 1 ปีละนะครับ แล้วก็จะทำต่อเนื่องไปอีก 2 ปี ตอนนี้เราเริ่มอบรมพวกกลุ่มที่จะเป็นเทรนเนอร์นะครับ เราให้องค์ความรู้ นะครับกับเขาไปแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวกลุ่มที่เป็นเทรนเนอร์เนี่ยก็จะไป train เกษตรกร ผลสำเร็จอีกอย่างหนึ่งก็คือมันต่อเนื่องมาก็คือ เราสามารถเพิ่มปริมาณเกษตรกรที่มาร่วมโครงการของเราเนี่ยมากกว่า โครงการที่1เนี่ยอีก 1 เท่าตัว ปัจจุบันมีเกษตรกรประมาณสัก 2,000 รายแล้ว แล้วก็มีปริมาณไร่ที่เขาทำเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับ เฟสที่1 ประมาณ 32,000 ไร่ อันนี้ก็ประมาณ 60,000 แล้วนะครับ ตอนนี้คือ ในช่วง 1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมีความสำเร็จอันนี้ที่ทำให้เห็นนะครับ แต่ว่าอันนี้ยังไม่ใช่เป็นความสำเร็จของโครงการนี้ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าถ้าสำเร็จโครงการนี้ทั้งหมดเขาจะต้อง ได้ปาล์มที่มีคาร์บอนฟุตปรินต์ต่ำ แล้วก็ได้คาร์บอนเครดิตที่สามารถเอาไปขายเพิ่มได้ อันนี้คือสิ่ง ที่เรา วางไว้ในความสำเร็จของโครงการที่ 2
GGC ยังทำงานร่วมกับองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก และบริษัทไทยคม เพื่อใช้เทคโนโลยีดาวเทียมวัดคาร์บอนในพื้นที่ปลูก เพื่อยืนยันว่าปริมาณคาร์บอนเครดิตเกิดขึ้นจริงในระบบ
คือ ถามว่า มีความท้าทายก็มีแหละครับ เพราะว่า เราเองเนี่ย เป็นโครงการแรก ๆ ของโลกที่ทำเพื่อจะให้ได้คาร์บอนเครดิต อย่างเป็นรูปธรรม เพราะฉะนั้นเนี่ย ในประเทศเราเราก็ยังต้องมีการร่วมกับอบก.เพื่อทำ methodology ในการที่จะ verify ว่าคาร์บอนเครดิตเนี่ยได้เท่าไหร่ นะครับ แล้วก็เราก็ต้องเอาเทคโนโลยีมาช่วย ซึ่งตอนนี้เราไปทำความร่วมมือกับไทยคมนะครับ เพื่อจะเอาเทคโนโลยีดาวเทียมเนี่ยมาวัดปริมาณที่เก็บกักคาร์บอนได้ของสวนปาล์ม อันนี้ก็ ยังเป็นความท้าทายอยู่ว่าปริมาณคาร์บอนเครดิตที่เขาจะได้เนี่ยเท่าไหร่ แล้ว carbon footprint ที่เขาทำตามวิธีการใหม่เนี่ยมันจะลดลงกว่า ภาวะปกติเท่าไหร่ อันนี้คือความท้าทายที่ต้องรอนะครับ แล้วก็กว่าจะได้ตรงนี้ต้องใช้เวลาอีกประมาณ 2-3 ปีนะครับ ถึงจะบอก ผลสัมฤทธิ์ใน 2 เรื่องนี้ได้นะครับ อันนี้คือความท้าทายที่จะเกิดขึ้น
ทั้งหมดนี้คือความพยายามพิสูจน์ว่า สินค้าไทยสามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำ และยืนอยู่ในตลาดโลกบนมาตรฐานเดียวกับประเทศพัฒนาแล้ว แต่ในอีกด้านหนึ่ง แม้ธุรกิจไทยจำนวนมากเริ่มปรับตัวตามกติกาใหม่ของโลก โดยเฉพาะในตลาดที่ให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมและความยั่งยืน การเปลี่ยนผ่านสู่ Green Product ก็ยังมีอุปสรรค ทั้งเรื่องต้นทุนและกำลังซื้อของตลาด
เรื่องของการยอมรับของตลาดนะครับ ตลาดเนี่ย perception ในเรื่องของ green เนี่ยนะครับ ผมว่าเป็นเทรนด์ที่ดีนะฮะ แต่ว่า คนที่จะมี ability to pay เนี่ยแน่นอนว่าเมื่อเรามีกระบวนการที่ ควบคุมตั้งแต่เริ่มต้นต้นทุนก็สูงขึ้นแหละครับ แต่ว่า ถ้าคน ไม่สามารถที่จะ ซื้อได้นะครับ ก็อาจจะเป็นอุปสรรคเหมือนกัน แล้วก็ในช่วงที่ผ่านมามีภาวะเศรษฐกิจที่เป็นปัจจัยเข้ามากระทบอีก ว่าเศรษฐกิจไม่ดี คนก็อาจจะเลือกจับจ่ายใช้สอยเท่าที่จำเป็น เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็มีผลกระทบต่อธุรกิจนี้ที่จะเติบโตได้ไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่มองไว้แต่แรก ผมว่า รัฐบาลไทยควรจะให้ความสำคัญกับการส่งเสริมเรื่องของ Green Product เพราะว่าเรามีจุดแข็งของประเทศนะครับ ก็คือเรามีผลิตภัณฑ์การเกษตรเยอะนะครับ แต่ว่าเราขายเป็นพวก primary ไปหมดเลยนะครับ ซึ่งมูลค่ามันต่ำ เพราะฉะนั้นเรามี ตรงนี้ว่าถ้าเราสามารถเอามาแปรรูปนะครับ แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่มันมีมูลค่าสูงขึ้น นะครับ มันก็จะช่วยให้ ประเทศไทยเนี่ย มีเศรษฐกิจที่แข็งแรงขึ้น
เขียวรักโลก Set Zero to the World.